เชือกสลิงผูกคอแล้วแฝงขื่อก็จะ อย่างนั้นก็ไม่ต้องดึงแล้วหรอก <laughs> มันก็จะไม่มันก็จะยากให้เขาไปใส่เฟือกอ่อนเพื่อพยุง ไว้ไม่ให้มันกดทับถามว่ามันมีผลไหมมีนะ ถ้าใส่เฟือกอ่อนพร้อมทำกายภาพบำบัดด้วยการทาเจลที่มันร้อนหรือไม่ก็ทำการประคบร้อนเย็นสลับกันเนี่ยไอ้เฟือกอ่อนที่มันค้ำกระดูกคอไว้แล้วก็ไอ้ข้อต่อของกระดูกคอที่มันห่างกันเนี่ยไอ้เซลล์กระดูกอ่อนมันจะสร้างตัวเองขึ้นมา ช่วยในระดับหนึ่งถ้าอายุไม่มากเกินไปนะ ช่วยได้ แต่ต้องทนรำคาญยาวนานหน่อยเป็นเดือนนะ จบ
สาธุเจ้าค่ะ ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
ลูกเป็นพังผืดและซีสต์ที่รังไข่ เคยผ่าตัดเอาช็อกโกแลตซีสต์ออกไปครั้งหนึ่งแล้วเมื่อ4 ปีก่อน ตอนนี้เริ่มเป็นขึ้นมาใหม่ ลูกควรรับประทานและรักษาดูแลตัวเองอย่างไรเจ้าคะ
เนี่ยตัวอย่างของเลือดที่ไม่สะอาด โรคเลือดที่ไม่สะอาดเลือดลมที่ไม่ดี บอกให้กินยาฟอกเลือดยาบำรุงเลือดสลับกัน จบ
สาธุเจ้าค่ะ ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
เป็นนิ่วในถุงน้ำดีไม่ต้องผ่าตัดจะต้องทำอย่างไรดีเจ้าคะ
นิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยเคยทำยาแก้นิ่วเนี่ย ยาแก้นิ่วเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็มีแสงนะ เขาเรียกอะไรอะ ไอแสงที่ฉายอะ สลายก้อนนิ่วอะ ถ้าวิวัฒนาการแพทย์ยุคใหม่อะนะหรือไม่ก็ไปกินไอ้นี่ มะ ละจีนต้มน้ำ ดื่มวันละแก้วเช้าเย็นเช้าเย็น ครั้งละแก้วเช้าเย็นก็จะช่วยละลายนิ่วได้ในระดับหนึ่งและสังเกตว่ามันละลายตรงไหนก็ลองดูปัสสาวะถ้ามันเป็นแป้งแล้วก็ ขุ่นๆออกมากับปัสสาวะก็แสดงว่านิ่วมันได้รับการละลายได้ในระดับหนึ่ง จบ แต่นิ่วในถุงน้ำดีส่วนใหญ่จะละลายยากมันต้องผ่าตัดอย่างเดียว จบ
สาธุเจ้าค่ะ ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
เป็นไทรอยด์เป็นพิษควรปฏิบัติตัวอย่างไรดีเจ้าค่ะ
ไทรอยด์เป็นพิษก็ให้กินยาฟอกเลือด กินสัก15 วันแล้วก็กลับมากินยาบำรุงเลือดกับยาไทรอยด์ จบ
สาธุเจ้าค่ะ คำถามสุดท้ายเจ้าค่ะ ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
การเพ่งพิจารณาความว่างนั้นถือเป็นอุปาทานในความว่างหรือไม่ขอรับ
อุปทานนี่หมายถึงความยึดถือ อารมณ์ที่ว่างเนี่ย มันต่างกับสภาวะธรรมว่าง ไอ้สภาวะธรรมว่างมันเกิดจากปัญญาพิจารณาจนเห็นสภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริง แล้วมันว่าง อย่างนี้ไม่เรียกว่าอุปาทาน ส่วนการพิจารณาอารมณ์ว่าง มันต้องใช้จิตกำหนด เพื่อให้เกิดความว่าง ก็ไม่ได้ให้อยู่ในอารมณ์ที่ว่าง แต่ให้เอาอารมณ์ที่ว่างเป็นบาทบรรทัดฐานจนกระทั่งพัฒนาไปสู่คำว่าสภาวะธรรมว่าง ฟังอย่างนี้เข้าใจไหม จบไม่เข้าใจกูก็ไม่เข้าใจ
สาธุเจ้าค่ะ
มันใส่หัวโน้ไม่เข้าใจคืออารมณ์เนี่ย อารมณ์ก็คือสิ่งที่เราคิดนึกระลึกรู้ คิดนึกระลึกรู้นี่เขาเรียกอารมณ์ส่วนสภาวะธรรมเนี่ยแก่เจ็บตายนี่เป็นสภาวะธรรมไหม ผมหงอกหนังเหี่ยวตาฟางเป็นสภาวะธรรมไหม เพราะงั้นการมองเห็นสภาวะธรรมว่างก็คือมีปัญญาพิจารณาว่า แม้จะรักษาผมอย่างไงสุดท้ายก็หนีความหงอกไม่พ้น แม้จะดึงเอาสลิง ดึงเท่าไหร่มันก็ทิ้งความเหี่ยวไม่ได้ แล้วมันธรรมชาติเหี่ยวเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันเป็นธรรมชาติเรียกว่าเป็นสภาวะธรรมพิจารณาด้วยปัญญาจนเห็นว่าโอ้มันไม่มีอะไร อย่างนี้เขาเรียกว่าสภาวะธรรมว่างอย่างนี้ไม่เรียกว่าจะไม่จัดอยู่ในคำว่าอุปาทานในความว่าง แต่ในกรณีที่เราเพ่งอารมณ์ว่าง อย่างนั้นต้องใช้คำว่าอุปาทานคือยึดในอารมณ์ว่างไว้เป็นบาทบรรทัดฐานเพื่อจะพัฒนาไปสู่เหมือนกับมนุษย์หรือคนทั่วไปที่ยึดเอาคำภาวนา เช่นนะมะพะทะพุทโธธัมโมสังโฆเป็นอุปาทานไหมเป็น เพ่งลูกแก้วนี่เป็นอุปาทานไหมเป็นเพ่งกสิณนี่เป็นไหม เข้าใจคือเมื่อพัฒนาจากอุปทานกลายเป็นสภาวธรรม จบ หมดหรือยัง
สาธุเจ้าค่ะหมดแล้วเจ้าค่ะ
มีใครถามอะไรไหมหรอ โอ้โหวันนี้ธรรมะล้วนๆเลยนะ วันนี้เป็นวันเรียกประชุมจอมยุทธ ทำไมอ่ะ คูดเหรอ ขับเอาเลยเหรอ เชิญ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  เชิญคุณหมอเอาใครจะไปเยี่ยมก็ไป คุณ ลุงที่จาวลีเขาจะอภิบายเรื่องกำจัดนิ่วในถุงน้ำดี อันนี้อนุญาตให้ไปขี้ไปเยี่ยวได้ตามเหตุตามปัจจัย ฟังไปด้วยเพราะอยู่โรงมันจะได้ไม่เสียเวลาไงเดี๋ยวกลับมาจะได้เพ่งจิตกันหน่อยหรอก อ้าวว่าไปคุณชาวว่าไป
เออ ตอนนี้เรื่องนิ่ว
วันนี้จะไม่ให้เดินแต่จะให้ดูอาการของจิต
เรื่องนิ่ว
ดูที่ว่ามีกระดาษแจกไหม มีปากกาไหม
ครับโหล เรื่องนิ่วในถุงน้ำดีนี่นะครับ เขาใช้วิธีขับออกนะฮะ โดยใช้วิธีดีท็อกนะครับ
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
คือดีท็อกนี่นะฮะมันมีหลายวิธีนะฮะ บางคนดีท็อกด้วยกาแฟแต่ที่วิธีที่ได้ผลอีกอัน คือใช้ น้ำมันมะกอกกับมะนาวฮะ อันนี้มันเป็นวิชาที่ต่างประเทศเขาได้ทำมาก่อนแล้วและได้ศึกษามาทั้งยุโรปและที่ ไต้หวันญี่ปุ่นก็ทำมาแล้วนะฮะของผมทำมาแล้ว 24 ครั้ง ออกมาหมดทีแรกผมเจ็บที่ถุงน้ำดีข้างขวาก้มตัวบิดตัวก็เจ็บตอนนี้ผมทำมา 24 ครั้ง
ไปพักเถอะเข้า
ออกมาเป็นกระตักกระตักแล้วครับฮะผมเรียนให้ทราบนี้มันเป็นวิธีสอนอยู่ที่สันติอโศกและก็ ASTV ก็ทำให้ครับ แล้วก็ ของผมออกมาเห็นเป็นเม็ดเลยฮะลอยมากับน้ำมันนะอันนี้ก็ คือมันเป็นการใช้ระบบมันจะไม่เหมือนนาโนแต่ว่ามันขับออกมาได้เห็นจริงๆและหายเจ็บ
ไปนั่งกิน
แล้วก็ตับก็จะทำงานได้ดีขึ้นอีกนะอันนี้เรียนให้ทราบว่าไม่ต้องผ่าตัดก็ได้ครับ
เอาเรา อวยพรให้รุ่นพี่เขาหน่อยสุขสันต์วันเกิด Happy birthday to you. Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดครับคุณพงศักดิ์
นี่มึงทำท่านี้นะถ้าอายุน้อยกว่านี้นะมึงเป็นเรื่องแน่เลย มึงกลับไปต้องมีปัญหากับเมียแน่เลย แหมส่งจูบ ดีว่าตอนนี้มันให้มันส่งให้ตายก็ตกอยู่ข้างทางแล้วนะ
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะท่านเจ้าของรถดชดาลอลิง9887ค่ะขอความกรุณาท่านเลื่อนทำยานพาหนะของท่านด้วยนะคะดชดาลอลิง9887ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ใครจะกลับบ้านก็ให้เดินทางในสวัสดิภาพปลอดภัยนะลูกอย่าประมาท อย่าขาดสติ พระที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือพระสติลูก มีพระสติแล้วอยู่ที่ไหนก็ไม่ตาย ถ้าไม่มีพระสติมันตายได้ทุกเวลา พระสติเป็นอมตะ เอามารักษา สรุปแล้วมึงพูดอะไรกูฟังไม่รู้เรื่อง เขาให้ทำไงอะดีท็อก แล้วทำไงอะ นิ่วกับลำไส้มันคนละที่แล้วมึงจะไป ไม่ใช่เม็ดพริกเหรอ อันนี้อาตมาไม่รับรองนะคะไปเสี่ยงกันเอาเอง ใช่เข้าห้องน้ำห้องท่าแล้วเดี๋ยวร่วมปฏิบัติธรรม อาทิตย์หน้ายังแสดงธรรมอยู่นะลูกแล้วก็อีก2 อาทิตย์คืออาทิตย์ที่2ของเดือนกับอาทิตย์ที่3ของเดือนเนี่ยหลวงปู่จะไปเซอร์เวย์สถานที่ปลูกป่า ไม่งั้นก็ ขอเลื่อนมาเป็นแสดงธรรมอาทิตย์ที่4ของเดือนเหมือนกับอาทิตย์นี้ แล้วก็รักษาโรคด้วยสำหรับคนไข้ที่จะรักษาโรคนะตอนช่วงเช้า ถามว่า จะไปดูสถานที่ไปเตรียมการจะไปดูว่าจะวางแผนใช้หญ้าแฝกลงก่อนหรือว่า จะยังไง ตอนนี้ฝนมันเริ่มจะลงแล้ว ก็ต้องจัดเตรียมก็บอกลูกหลานทุกคนด้วยว่ามาช่วยกัน ให้ทุกคนเป็นภาระในการที่จะปลูกป่ารักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของตัวเองคือให้กับสังคมและสิ่งแวดล้อม อย่ามองว่ามันธุระไม่ใช่ถ้าทุกคนคิดอย่างนี้ในเมืองไทยไม่มีอะไรเหลือแน่ เพราะวันนี้นี่ ป่าไม้นี่มันเหลือแค่10 กว่าเปอร์เซ็นต์จาก 50-40% เมื่อ 20 ปีที่แล้วเดี๋ยวนี้แทบจะไม่เหลือเหลือแต่ป่ายางเต็มไปหมด นั้นต้นยางนี่มันเป็นอะไรที่ทำลายประเทศทำลายชาติทำลาย สิ่งแวดล้อมเยอะมาก วันวิสาขะ ก็จะมีการ ทอดพระป่าต้นไม้ เราจะรวบรวมเอาพันไม้ เอามาใช้สำหรับการปลูกป่า ปัจจัยถ้าได้มาก็ใช้เอาไปสำหรับ เป็นทุนในการปลูกป่าแล้วก็จ้างคนเฝ้าป่าที่ปลูกแล้วในการดูแลรักษา หลวงปู่ตั้งใจว่า จะตั้งกองทุนปลูกป่า ถ้าไม่พอก็ดึงเอาเงินหอมจัง กะว่าหอมจังที่พวกเราใช้ส่วนหนึ่งที่ได้มาก็ให้เป็นกองทุนปลูกป่าทุกเดือน เก็บรวบรวมบั้นปลายชีวิตอยากจะสร้างเจดีย์สีเขียว เจดีย์สีเขียวซึ่งเป็นเจดีย์ที่ สัตว์ทุกชนิดอาศัยได้นกหนูหมูหมากาไก่แล้วก็เป็นยารักษาโรคเป็นต้นน้ำลำธาร เป็นที่อยู่อาศัยเป็นอาหาร นั่นคือการปลูกป่า เหมือนกับที่ปลูกไว้ที่ถ้ำไก่หล่น800 กว่าไร่ ซึ่งวันนี้ก็เขียวชอุ่มเป็นที่ร่มรื่น ใครไปก็เย็นสบายหน้าร้อนก็ไม่ร้อน ก็ฝากบอกกันด้วยแล้วกันให้ทุกคนในยิ่งทุกคนมีส่วนร่วม ป่านี้ก็จะศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่ แต่ถ้าใครรู้จักอธิบดีกรมป่าไม้ก็ช่วยประสานเขาด้วยขอพื้นที่ที่เขาจับกุมแล้วจากนายทุนที่ไปบุกรุกเราจะเอาเข้ามาใช้ปลูกป่าเราขอใช้พื้นที่ปลูกป่า เพราะว่าไอ้ที่ไปติดต่อนี่ไปติดต่อแค่ป่าไม้ที่อยู่ในตัวจังหวัดซึ่งเขา จะไม่มีอำนาจอนุมัติแต่เขารับที่จะประสานงานให้ ดังนั้นถ้าเราไม่รีบทำอะไรชาวบ้านไปลุกแล้วเผา เดี๋ยวฝนตกมันก็เอายางไปปลูกเอาข้าวโพดไปหว่าน ทีนี้ก็จบละ ทำอะไรไม่ได้ละ แล้วพื้นที่เหล่านี้ก็เป็นของข้าราชการทั้งนั้นจ้างชาวบ้านไปบุกรุกไปถางไปฟัน ให้ไร่ละ 5,000 บ้างหมื่นบ้าง แล้วแต่สภาพที่ อ้าว พร้อมยัง พร้อมแล้วเข้าที่เตรียมปฏิบัติธรรม
ค่ะก่อนที่พวกเราจะเริ่มเจริญกรรมฐานนะคะขอให้ทุกท่านกราบในองค์พระกรรมฐานและความเมตตาขององค์ครูบาอาจารย์ที่จะเมตตาสอนพวกเราค่ะ กราบ กราบ กราบ
วันนี้ไม่มีอะไรลูกไม่ต้องเดินกรรมฐาน แต่มีข้อแม้ว่าทุกคนจะออกจากศาลานี้ได้ ต้องมีจิตที่คิดเป็นกุศล ดูสภาพจิตตัวเองจะยืนก็ได้จะเดินก็ได้หรือจะนั่งก็ได้จะลงไปนอนก็ได้ อนุญาต นอนลงไปก็ได้ถ้านั่งแล้วเมื่อย แต่ให้ดูสภาพจิตตัวเอง ว่าเวลานี้จิตเราเป็นกุศล หรือเป็นอกุศลจำได้ไหมที่สอนที่ทองผาภูมิ เป็นกุศล หรือเป็นอกุศล หรือเฉยเฉย แล้วถ้าเฉยเนี่ยมันเฉยเพราะเหตุอะไร เฉยเพราะเราสันหลังยาวเกียจค้านหรือเฉยเพราะมันไม่มีเหตุปัจจัยมาชวน ดูจิตของตัวเอง ไม่ต้องหลับตา งานดูจิตนี่ มันทำสบายๆไม่มีท่า ไม่มีอาการ ดูสภาพจิตตัวเองว่าเวลาจิตเรามีอะไรอยู่ ง่วง ง่วงเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล คิดฟุ้งซ่านนี่เป็นกุศลหรืออกุศล ยังออกจากศาลาไม่ได้ ไม่เป็นมงคล ถ้าเมื่อใดที่เรา จิตสงบระงับผ่อนคลาย โปร่งเบาสบาย เป็นบุญเป็นกุศลมีธรรมมีศีลตรึกอยู่ใน สภาพรู้ของจิตชัดเจนมีตัวรู้ชัดเจนแสดงว่าเป็นกุศลอย่างนั้นออกจากศาลาแล้วเป็นมงคล ยืนก็ได้ลูกนั่งมานานแล้วเดินก็ได้นอนก็ได้แล้วแต่สภาพ แต่ให้เฉยดูจิต ดูจิตของเราดูแล้วไม่ต้องคิดอะไรไม่มีความคิดอะไรปรากฏ มีแต่ตัวรู้ รู้ถึงสภาพของอารมณ์ที่ปรากฏกับจิต เอาเวลานี้มันมีอารมณ์อะไร โกรธ ไม่พึงพอใจหงุดหงิดฟุ้งซ่านหรือง่วงเหงาหานอน หรือ ระแวงสงสัยหรือวิตกกังวล หรือทุรนทุราย มีแต่ตัวรู้รู้ดูแล้วรู้เฉยๆ กุศลที่มีแต่ตัวรู้ก็คือกุศลที่ไม่แสดงอารมณ์ใดๆมีแต่ตัวรู้เฉยๆนั่นก็เรียกว่าเป็นมหากุศลจิต ไม่รู้ลมหายใจไม่จำเป็นลมหายใจไม่ต้องรู้รู้แต่สภาพจิต แล้วเราจะคิดว่าสภาพจิตมันอยู่ตรงไหน ในที่นี้ก็เข้าใจกันโดยเหตุโดยความหมายเท่าเทียมกันว่าจิตตั้งอยู่ที่กาย ภายในกาย กายอยู่ส่วนไหนส่วนไหนรู้สึกก็อยู่ตรงส่วนนั้นทั่วไปเราจะรู้สึกได้ว่าหัวใจมันเต้นเร็วหรือเต้นอยู่ตลอดเวลาเราก็เข้าใจและเชื่อกันว่าจิตมันอยู่ที่หัวใจ เพราะมันรับรู้ได้ตลอดเวลา จึงกลายเป็นว่าจิตตั้งอยู่ที่หน้าอก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ธรรมดาที่เราโดนตีหัว เราเจ็บที่หัวเขาจิตมันก็วิ่งมาที่หัวคือรู้ได้ที่หัว ตะปูตำเท้า รู้สึกได้ที่เท้าจิตก็มาอยู่ที่เท้า เพราะฉะนั้นจิตมันไปทั่ว รู้ทุกเรื่องไม่ถือว่ารู้แต่รู้จิตเป็นยอดแห่งความรู้ มันรู้แล้วจะรู้สึกเหมือนกับเย็นอกเย็นใจ สบายอกสบายใจ ผ่อนคลายจิตใจ นั่นเป็นผล แต่เหตุของมันต้องทำให้ครบ รู้อยู่ภายใน เมื่อตัวรู้มันเกิดแล้วมันจะไม่ทุรนทุราย เมื่อตัวรู้เกิดแล้วมันจะไม่ง่วงไอ้ที่ง่วงแสดงว่าไม่รู้ตัวรู้มันตายมันโดนครอบงำตัวรู้มันเกิดแล้วจะไม่ฟุ้ง ที่ฟุ้งเพราะไม่รู้ตัวรู้มันเกิดจะไม่สงสัยที่สงสัยก็คือไม่รู้ตัวรู้มันเกิดแล้วจะไม่หลงที่หลงก็แสดงว่าไม่มีตัวรู้ ตัวรู้เมื่อมันเกิดในจิตแล้วมันจะมีอาการอยู่ก็คือคำว่าเบากายเบาใจ เรียกว่าระอุตาคือความเบากายเบาใจ รู้อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารู้จนสามารถหักห้ามอุปสรรคขวากหนาม ทำตัวรู้ให้ปรากฏอยู่ต่อเนื่อง ตาเห็นรูปไม่ปรุง หูฟังเสียงไม่ปรุง จมูกดมกลิ่นไม่ปรุง กายสัมผัสไม่ปรุง ลิ้นรับรสไม่ปรุง มีแต่รู้ภายในเฉยๆ พอไม่ปรุงมันก็ไม่ฟุ้ง ไม่สร้างอารมณ์เกิดขึ้น เรียกว่าไม่ทำอารมณ์ให้เป็นอะไร ก็ไม่มีอะไรอะไรในอารมณ์ รู้อยู่กับตัว อย่ารู้นอกตัว ถ้ารู้นอกตัวนี่ถือว่ารู้ท่องเที่ยว อย่างนี้เขาเรียกรู้ฟุ้งซ่าน แต่ถ้ารู้ในตัวก็คือรู้เพื่อตื่น รู้มากเท่าไหร่ก็จะเบามากเท่านั้นน่ะ มันจะเบาลงเบา มันจะเบาขึ้นเบาขึ้น ความหนักมันก็จะน้อยลงน้อยลง ไม่มีคำภาวนาไม่ต้องระลึกรู้ลมหายใจ มีแต่จะรู้สภาพความเป็นไปของจิต ว่าจิตขณะนี้เป็นกุศล หรือเป็นอกุศล ส่วนที่เป็นอกุศลคือฟุ้งซ่าน กังวล หงุดหงิด รำคาญว้าวุ่น สงสัยทุรนทุราย หรือง่วงเหงาหาวนอนกัดกลุ้ม วิตกกังวล ส่วนที่เป็นกุศลก็คือรู้ชัด รู้ชัดเฉย รู้จนกระทั่งมันเย็นในทรวงอก